ครับสวัสดีครับผมก๊อฟ MC 999 ลำลูกกาคลอง7นี่มาแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนี่กำลังลื้อเลยกำลังลื้อล้างเลยนี่มาให้พวกพี่ได้เห็นได้ชมกันดูรถยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่เจ้าเดิมเจ้าเดิมนี่เจ้าเดิมนี่ให้เห็นเลยครับนี่ล้างถอดล้างนะครับนี่ดูฝุ่น เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จว่าแจ่มขนาดไหนนี่กำลังจะถอดล้างนะครับนี่ ดูห้องเครื่องไว้ให้ดี ว่าเป็นยังไงสกปรกขนาดไหนนี่สกปรกขนาดไหน เดี๋ยวจะพาไปจัดให้เงาวิงวังวิงวัง สะอาดสะอ้านไปเลย นี่เป็นไงภายในต่อจากคลิปที่แล้วนี่ นาวาร่าตัวเตี้ยตัว E นะครับสีดำปี19รถนี่สวยๆยังไม่ได้ล้างเลยนี่กำลังจะถอดล้างให้ผู้ชม ให้พวกพี่ๆนะได้ชมกันนะครับว่ารถ MC 99 ลำลูกกาคลอง7นี่สวยจริง และล้างให้ใหม่กิฟเลยทุกซอกทุกมุม ไว้ให้พี่ๆได้ มาอุดหนุนกันหน่อยนะครับ รถสวยๆอย่างนี้นี่ เดี๋ยวพาไปชมภายในให้ นี่ รถวิ่ง 9,000 กว่ากิโลนะครับพี่นี่สวยๆเลยนี่ สะอาดสะอ้านเลยครับนี่ภายในนี่ สวยๆเลยนี่พวงมาลัยกิฟเลย กิฟเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนาวาร่า6 เกียร์6 speed ไมล์วิ่ง 9,000 กว่าโลรถสวยๆงามๆอย่างนี้มีแอร์หลังนะครับ นี่ 2,500 ครับ DDTI VGS Turbo ดูสภาพไปนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนเสร็จ เดี๋ยวจะมารีวิวให้พวกพี่ๆได้รับชมกันว่ามันแจ่มขนาดไหนตอนมันล้างเสร็จแล้ว เข้ามารับชมได้นั่นล้างเสร็จไปแล้วเรียบร้อยจากคลิปที่แล้วนั่น เดี๋ยวรอทำภายในครับ ไว้ให้ลูกค้าได้รับชมกันที่ MC 99 ลำลูกกาคลอง7รถสวยๆอย่างนี้หาได้ที่ MC 99 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดเข้าไปเลยพี่ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเดี๋ยวจะเอารถมาให้พี่ชมกันว่า เนี่ยเราเล่นแต่ปีใหม่ๆรถสวยๆการันตีได้ครับไม่มีชนการันตีดูทุกคันได้ไม่มีชน เดี๋ยววันหลังผมจะ รีวิวข้างหน้าให้ชมนะพี่ว่ารถสวยจริงอยู่ข้างหน้าอีกเยอะรถกำลังเข้ามาอีกเพียบตอนนี้มาให้พี่ๆรับชมกันครับก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับครับสวัสดีครับ <laughs>